สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับผม พบกับผมพรานนครนะครับ วันนี้ออกมาหาผึ้งเหมือนเดิมครับผม อ่า นี่ก็ช่วงบ่ายแล้วนะครับ ช่วงเช้ามีฝนปล่อยๆนะครับ ช่วงบ่ายเราเพิ่งออกมานะครับ เรายังอยู่กันที่นะครับ อำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลเหมือนเดิมนะครับผม วันนี้ นะครับ เราจะมาดู ผึ้งรังที่ผมตามไว้ นะครับว่า จะยังอยู่ไหมนะครับ ผมไม่เห็นตัวนะครับ อาจจะเป็นเพราะ อากาศครึ้มนะครับผม ป่ามันนะครับ ป่ามันสำปะหลังนะครับผม นี่ครับ อยู่ในนี้ครับผม ปกตินะครับ ถ้า อากาศไม่ครึ้มนะครับผึ้งจะบินออกมานะครับผม วันนี้ ไม่มีตัวนะครับหรือว่า ก็มีคนเอาไปแล้วนะครับเดี๋ยวเข้าไปดูกันครับผม หลังนี้ตอนตามผมไม่ได้ถ่ายนะครับผม ลืมโทรศัพท์ครับ เจอไว้ ในห้าวันห้าวันหกวันนี่แหละครับผม กลับมาดูนะครับ ผมไปดู ตัวผึ้งนะครับผม ที่ ตามดอกไม้นะครับไม่มีนะครับ ก็เลยกลับมาดู ผึ้งรังที่เห็นไปโอเคครับยังอยู่ครับผม นู่นฮะ ไม่ชัดครับ หลังนี้นะครับ ผมมาตามวันที่ ประมาณวันที่สามนะครับผมสามตุลานะครับ วันนี้ก็ วันที่แปดแล้วนะครับผม นะครับ รังใหญ่นะครับ เห็นนิดเดียวครับรกครับผม เกาะต่ำนะครับผม นี่ครับตัวผึ้งไม่ออกมาเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูกันอีกด้านหนึ่งนะครับผม อ่านี่ครับ ใหญ่นะครับ นี่ครับหัวเบ้อเร่อเลยครับผม ใหญ่เบ้อเร่อเลยครับ นี่ครับ นี่ถ้านะครับ ถ้าผมไม่เจอไว้เนี่ย วันนี้ผมตีแล้วนะครับ เป็นผึ้งที่ผมนับวันรอนะครับผม ตอนตอนเจอทีแรกนะครับ ยังไม่เท่าไหร่นะครับ นี่ครับสวยมากครับผม ใหญ่นะครับอยู่ต่ำด้วยครับผม นี่ครับสุดยอดเลยครับผม ใหญ่มากนะครับ ตอนเจอที่แรกยังไม่เท่าไหร่นะครับนี่ผมกะ จะให้ได้สักประมาณสิบวันนะครับผม นี่ก็ผ่านมาแค่ ห้าหกวันนะครับผม แต่ก็ใช้ได้แล้วนะครับเนี่ย แต่ยังก่อนครับ เพราะว่า วันนี้ไม่ได้เอาอะไรมาด้วยนะครับ โอเคเราไปดูอีกรังหนึ่งกัน นะครับ ดังนั้นก็เจอไว้เหมือนกันนะครับ เอ่อ เดี๋ยวเราไปดูรังที่ ผมตามวันนั้นนะครับ ถ้ายังจำกันได้นะครับผม วันนั้นที่ผมบอกว่า ไปตรงต้นมะพร้าวนั่นแหละครับ แล้วก็มีอีก ทิศทางหนึ่งนะครับผม ที่บอกว่าโด่งมาไกลๆนะครับ คือรังนี้แล้วครับผม วันนั้นผมไม่ได้ตามนะครับวันหลังมาผมตามแล้วก็ เอ่อไม่ได้ไม่เอาโทรศัพท์มานะครับ เลยไม่ได้ถ่ายตอนตามนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูรังนั้นกันนะครับ ไปกันครับผม ครับ นี่ครับ นั้นที่บอกว่านะครับเข้าไปตรงต้นมะพร้าวนะครับผม นี่ครับรังนี้อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็รังเมื่อกี้นะครับผม ที่ผมบอกว่า ดูจาก ดอกไม้นะครับ ที่ผมยืนดูอยู่แถวๆนี้นะครับ แล้วก็โด่งไปนู่น นะครับ นี่ครับ ผมขับรถมาตามทางนะครับผม รังนั้นนะครับ อยู่อย่างนี้นะครับผม จะมี ป่าไม้ อยู่ตรงนั้นไม่เยอะนะครับผม เป็นดอนเล็กๆนะครับ รังที่แล้วอยู่ตรงนั้นนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวเรามาดูรังนี้กันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับไปครับผม อ่านี่ครับ ยังอยู่นะฮะ บอกอยู่ในรั้วนะครับ นี่ครับ นู่นนะ รังนี้ผมเจอก่อนรังที่แล้ว รังเมื่อกี้นะครับผมวันหนึ่งนะครับผม แต่รังนี้เล็กกว่านะครับ น่าจะยังไม่เท่าไหร่นะครับผม แต่ก็เริ่มมีแล้วนะครับ สรุปนะครับยังอยู่นะครับสองรังนี้นะครับ แต่ว่าที่ผมเจอไว้นะครับผมก็หายไปหลายหลายรังอยู่เหมือนกันนะครับผม มันไม่อยู่นะครับผมช่วงนี้เพิ่งกลับลงมาใหม่ๆนะครับ จะมาพักก่อนนะครับ แล้วก็ย้ายรังนะครับผม ย้ายที่อยู่นะครับ วันนี้ก็คงจะตามผึ้งไม่ได้นะครับผม ครับ ฝนเริ่มลงเม็ดมาอีกแล้วนะครับผม เป็นฝนปล่อยๆนะครับผม แต่ผึ้งไม่ออกจากรังนะครับ นี่ครับติดกับถนนเลยนะครับผม เป็นถนนเข้าไร่นะครับผม นี่ครับ โอเคครับผม ขอบคุณที่ชมคลิปนะครับผม วันนี้คงจะกลับครับผม ไปต่อไม่ไม่ได้นะครับ ฝนตกแล้วครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ